เออ มาพี่น้องมาแม่นจะพาพี่น้องมา เก็บมักแอปเปิลนะพี่น้อง มาลักแอปเปิล <laughs> You want to come to see closer? ให้พ่อใหญ่เป็นตากล้องให้พี่น้องเด้อ <laughs> It's a big so.
Enough yet?
Not yet. บ่ อันนี้มันเป็นหมากแอปเปิลเปรี้ยวพี่น้อง เอาไปกินกับส้มนั่นเฮ็ดแจ่วปลาร้ากินเด้อพี่น้องเด้อ นี่มาลักของเจ้าซื่อๆดก โอ้ ดกคักคักเลยนะ มาเด้อค่ะ Thank you. นี่พี่น้อง
Post that somebody put on.
เนี่ย โอ้โลดหลายหลายพี่น้อง
Someone.
หลายหลายแม่มาเก็บเอาแถวบ้านแน่เลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนนะจ้าสวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งเมืองไทยและก็พี่น้องฝั่งต่างแดนทุกท่านได้จ้าพี่น้องจ้า วันนี้มาเจอกับแนนอีกแล้วจ้ากับข้าวต่างแดน by Nanny นะจ้าอยู่ประเทศอังกฤษวันนี้แนนสิชวนพี่น้องมากินอันหมักแอปเปิลขี้นกพี่น้องแนนเอิ้นมันหมักแอปเปิลขี้นกจ้ะแนนหาแต่ไปลักมาเมื่อกี้นี่จ้ะกับพ่อใหญ่ <laughs> ก็แนนก็เฮ็ดแจ่วอัน น้ำปลาแดกพี่น้องปลาแดกอันโนงอันนัวนัวนี่นะ ปลาแดกโหน่งบ้านเฮาอะจ้ะพี่น้องเป็นโตเนาะจ้ะหอมหอมพี่น้องจ้า แนนก็ตำหมักพริกใส่จ้ะ อยากส้มพี่น้องจ้ะมามาตอนบ่ายตอนนี้ก็อีกห้านาทีบ่ายสองโมงจ้ะมากินตำไอ้มากินตำบ่ล่ะมากินหมักแอปเปิลนำแน่เด้อพี่น้องแอปเปิลขี้นกจ้ะพี่น้อง แอปเปิลขี้นกลักชาวบ้านคือเก่าเลยจ้ะต้น เก่ามันอันเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นให้เบิ่งรูปเด้อจ้ะ บ่ได้เห็นกันโดนเลยนะจ้ะพี่น้องจ้าคิดฮอดพี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าเด้อจ้า บ่มีเวลาบ่แม่นบ่มีเวลาพี่น้องมันมีเวลานิดๆหน่อยๆแต่ว่าแน่นเฮ็ดงานตลอดเนาะจ้ะช่วงสองอาทิตย์ เกือบสามอาทิตย์ ก็ติดงานพ่อใหญ่นำอะจ้ะพี่น้องจ้าก็เลยบ่ได้ค่อยเฮ็ดคลิปมันเมื่อยจากการงานนะจ้ะกลับมาจากเฮ็ดงานเฮาก็มา ทำความสะอาดบ้านเนาะจ้ะพี่น้องจ้าบางมื้อก็ให้พ่อใหญ่ซอยดูดฟงดูดฝุ่นให้บ้างเนาะจ้ะเฮาก็มากวาดเอ่อ ถูพื้นอ่าแล้วก็อิหยังก็อันเช็ดฝุ่นจ้ะพี่น้องซักผ้ารีดผ้าก็เป็นหน้าที่แม่บ้านนะจ๊ะหญิงไทยแข็งแกร่งพี่น้องจ้ะ <laughs> มาพี่น้องอย่าบอกเป็นหลายนะจ๊ะมาจวดกันนะจ๊ะอืมอืมอืม <coughs> เอาไปจ้ะสมัคร เสียงดังนิดนึงนะจ๊ะพี่น้องจ้ะวันนี้แน่นหยุดมือสุดท้ายจ้ะแน่นหยุด holiday ห้ามื้อนะจ๊ะใส่ไปอันวันเกิดพ่อใหญ่แม่นก็ซักผ้าจ้ะพี่น้องจ้ะซักผ้าคุณโน้นี่นะแดดบ่ค่อยมีก็เลยนั่งนั่งฟังนี่นะจ๊ะมุมเก่าเฮาเจ้าเดิม <coughs> อืมพี่น้องจ้ะสมัคร <laughs> ขอไปเลยพี่น้องอืมไม่หมากแอปเปิลนี่มันคือสมัครดีแต่ว่าด้วยหรือว่าเป็นแบบน้ำอันนี้พี่น้องมันเผ็ดเกินไปบ่บ่นะเดี๋ยวอืมอืมสดๆจากต้นจ้ะอืมหยุดมื้อนี้กับมื้ออื่นก็กลับไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องเฮ็ดงานสี่มื้ออาทิตย์นี้บ่มี extra พฤหัสถึงอาทิตย์จ้ะก็สิกลับมาเฮ็ดคลิปคือเก่าอะจ้ะพี่น้องคิดฮอดพี่น้องจ้ะพี่น้อง <laughs> ม่วนตลาดนะคือคือจังว่าขาดหยังไปคือแน่นว่าแหละพี่น้องจ้ะเฮ็ดคลิปนะพอได้มีหมู่ปากหมู่เว้านำพี่น้องอืมอืม <coughs> ปานกินหมากอีหยังอ่ะเออสมัครเอาสมัครเอาหมากอีหยังบ้านเฮาเนาะโอ้ยอืมอันนี้ก็ตำแต่หมากพริกดิบเอ้ยหมากพริกอันแห้งใส่ชูรสหน่อยนึงใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกเนาะอืมอืมสมัครดีดีเป็นอีหยังดอกอืมเขาว่าบ่กินบ่สมัครกับเป็นปอบพี่น้องบ้ามื้อนี้เลขออกเลยเนาะพี่น้องจ้าถือเลขกันอยู่บ่เนาะเห็นได้ข่าวว่าเป็นเลขอั้นอืมคนถือคนใดถือก็ยินดีนำเด้อจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> คนใดบ่ถือก็เอาใหม่จ้างวดหน้าแต่ว่าแน่นบ่บ่บ่ซื้อหวยบ่ซื้อลอตเตอรี่ปานใดจ้ะโดนๆซื้อลอตเตอรี่ อืม เครื่องบินข่อยสิลงไง <laughs> เครื่องบินเครื่องซักผ้า นั่นก็นั่งอยู่ในห้องครัวนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะไงเราก็ไปเฮ็ดงานเราต่อ ไปหาออกไปซื้อของไปซื้อนมซื้อขนมปังมาไว้จะบ่ได้ซอบแบบเต็มที่ดอกจ้ะอันนี้ เบิ่นค่อยไปซอบพวกน้ำ อันนี้ย่างไปเล่นอาสูดอากาศในเมืองในเท่าหมู่บ้านซื่อๆจ้ะ อืม อากาศอังกฤษกัน เย็นลงก็ได้พี่น้องนี่เนี่ย สงสัยสิเบิดหนาอัน หนาร้อนไวอยู่จ้ะปีนี้อยู่อังกฤษเริ่มเย็นจ้ะ อืม ฟินปลาแดก นัว เอาเปรี้ยวกะ แอปเปิลกะหวานหวานเปรี้ยวๆจ้ะเป็นหน่อย มันบ่มีคนกินดอกพี่น้อง มีแต่แน่นนี่แหละกินแน่สังเกตเบิ่งอ่ะ บ่มีไผไปอัน ไปเก็บมันจักเทื่อจ้ะมันอยู่มันเป็นแอปเปิลของ บ้านนั่นแหละจ้ะแต่ว่าอีกข้างนึงมันจะยื่นมาถนนฝั่งเส้นหมู่บ้านแน่นเนาะจ้ะ นั่นก็ไปเก็บกินฝั่งฝั่งที่มันยื่นออกมาจ้ะเขาบ่ว่าดอกพี่น้องปกติเขาก็ปล่อยให้นกกิน ปล่อยให้นกกินจ้ะ ปลาแดก สีกรด กินปลาแดกจะงามเขาว่า <laughs> อืมอืม คำแน่นบ่ไปเก็บกินกับนกกินบ่นกกินกับหล่นตามพื้น เขาก็เลยบ่ว่าดอกจ้ะเขาเห็นเขาเจ้าของเขาเห็นเขาก็บ่ว่าดอกคือสิว่าดอกแน่นว่า แต่ว่าบ่เคยเห็นเจ้าของเขาดอกพี่น้อง ถ้าเห็นก็สิบอกเขาเจ้าหั่นแหละจ้ะแต่บ่เห็น แล้วก็ บ่ฮู้อีกจ้ะว่าไผเป็นเจ้าของนำจ้ะ หรือว่าหมู่บ้าน จัดสรรเขาอันจัดสรรบ่ล่ะหมู่บ้านเขาเจ้าเอามาปลูกก็บ่จักแน่ก็บ่รู้จ้ะ เป็น สดๆจากต้นแซ่บ เปรี้ยว พอได้กินแก่ส้มจ้ะพี่น้อง นึกถึงกับหน่วยหมากกะทันบ้านเฮาอะพี่น้อง เออหมากกะทัน หมากกะทันภาษาไทยเอิ้นหยังล่ะโอ้ย <laughs> พี่น้องหมากกะทันอัน ภาษาไทยมันนั่นอ้อ พุทราเออ นึกออกอยู่จ้ะ หลง ขออภัยเด้อจ้ะบ่ดัดจริตเด้อพี่น้องแต่ว่า หลงจ้ะ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่แน่นเข้าใจคนที่อยู่ต่างแดนเนาะจ้ะที่อยู่โดนๆเขาเจ้าจะลืมจ้ะเขาเจ้าจะลืม ลืมบางคำแต่ก็นึกนึกนึกอยู่จ้ะ จะลืมเป็นอย่างบางคนน่ะเขาพูดไทยคำอังกฤษคำจังซี่นะพี่น้อง เขาเจ้าลืมจ้ะ บ่ดัดจริตอันนี้แน่นเว้าตรงๆบ่ได้ดัดจริตเด้อพี่น้องจ้ะหรือว่าแล้วแต่คนก็บ่รู้แต่ว่าสำหรับแน่นั่น บ่ได้ดัดจริตพี่น้องมันลืมไปเองจ้ะ บางเทื่อน่ะนึกภาษาไทยแน่นึกภาษาอังกฤษแน่จังซี่นะ อืม ตะกี้อ่ะ เคยคิดนะจ๊ะว่า คนไทยไปอยู่ต่างแดน คือดัดจริตบ่เว้าไทยคำอังกฤษคำเหอะมันบ่แม่นนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าคนไปอยู่โดนๆน่ะจ้ะ มันเกือบบ่แม่นลืมหรอกจ้ะพี่น้องแต่มันจะใช้สลับกัน เวลาเว้าอันนี้เป็นการเรียนรู้ของแน่นคือกันจ้ะอันนี้ มันจะเว้าบางเทื่อเว้าอังกฤษคำไทยคำมันเป็นอัตโนมัติเด้อพี่น้องเด้อ อืม บ่ได้ดัดเขาเจ้าบ่ได้ดัดจริตอีหยังดอกจ้ะพี่น้องอยากให้พี่น้องบ้านเฮาเข้าใจเด้อจ้ะ อันนี้สัมผัสด้วยตัวเองเจอด้วยตัวเองนะจ๊ะพี่น้อง ประสบการณ์เลยฮู้โอ้ยแสบแท้น้ำปลาแดกเลย <laughs> อืม เนาะ โอ้ฟินแห้งพี่น้องอืม อืมโอ้ยขี้มูกขออภัยจ้ะพี่น้อง แน่นไปทั่วทิศทั่วทางนะแน่นตรวจโควิดอาทิตย์ละสองรอบเลยจ้ะพี่น้องจ้ะตรวจอยู่หม่องอยู่บ้าน พ่อใหญ่น่ะแน่นให้เราตรวจ อาทิตย์ละเทื่อ ว่าติดบ่นะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าแน่นกับพ่อใหญ่ไปทัวร์เลยจ้ะช่วงนี้ <laughs> อืม ตรวจอยู่บ้านหนึ่งตรวจอยู่หม่องเฮ็ดงานมื้ออื่นอีกรอบหนึ่งทุกวันพฤหัส อาทิตย์ที่แล้วน่ะผ่านจ้ะบ่มีหยังบ่มีหยังเกิดขึ้น ปลอดภัย อืม เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาเจ้าได้รับวัคซีนแต่ก็วัคซีนคือว่าแหละพี่น้องจ้ะถึงได้รับไปแล้วก็ยังบ่ได้ว่าการันตีอัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะบ่ติดเด้อจ้ะ มันก็สามารถติดโควิดได้อยู่จ้ะวัคซีนก็ได้ ก็ตรวจ มีมีเครื่องตรวจอยู่จ้ะ ปลอดภัยทั้งสองคน โอ้พี่น้องแน่นฟิน คือคือจังว่าแห้งไงพี่น้องจ้ะอยากกินแนวส้มๆช่วงวันเกิดพ่อใหญ่น่ะดื่มดื่มหลายมื้อติดกันจ้ะ จดค่ะ เปรี้ยวอมหวานแบบเนี้ย <coughs> หายอยากสมไปนำเด้อพี่น้องจ้านี่นะ ใครอยากกินหมักสมเด้อจ้ะเนี่ย หน่วยน้อยๆแต่คุณภาพ แซ่บ แม่น่ะกินไปเว้าหลายไปนำเด้อพี่น้องอย่าถือสาเด้อเพราะว่า <laughs> คิดฮอดพี่คือดอน้อง พี่บ่าพี่โบเนาะจะบ่ได้เจอกันโดนนะพี่น้องประมาณสองอาทิตย์ว่าเนาะสองอาทิตย์ได้เลยจ้ะ อืม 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 ป้าแป๊บเดียวกะ สิบกว่านาทีพี่น้องจ้ะ แน่นไปก่อนด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะไว้ อัน โอ้ ฮายโยพ่อใหญ่มาอย่าพี่น้อง <laughs> You want to eat apple?
No, thank you.
<laughs> Spicy.
Nobody eats those in England.
<laughs> แล้วว่าในในอังกฤษบ่มีคน
Only you.
<laughs> อังกฤษคนอังกฤษเขาเจ้าบ่กินเด้พี่น้องอันนี้นะ เขาบ่กินก็เสร็จเฮาคือว่าแหละ <laughs> อีสานเฮากินเลย
Not in there.
อืม เรากินขนมปอกขนมปังแล้วไป ไปก่อนเด้อพี่น้องจากคลิปมันยาวเลยพี่น้อง สิบกว่านาทีล่ะ เวลาโหลดมันโหลดช้านะพี่น้องแน่นก็เลยบ่อยากเฮ็ดคลิปยาวเกินไป อืม อืม ไว้เจอกับแน่นคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้าว่าแน่นจะได้เฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย